สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ มีคำถามจากท่านหนึ่งมานะครับถามผมมา ผมก็อยากจะทำวิดีโอเนี้ยนานแล้ว คุณเนมครับช่วยบอกผมหน่อยวิธี ไหน ที่จะช่วยในการดึงยอดทุเรียนให้ถอดยอดยาวๆ ผมดูวิดีโอคุณเนมแล้วต้นทุเรียนเล็กคุณเนมเนี่ยถอดยอดสวยมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังเนาะ อธิบายให้ฟังว่าผมทำอะไรยังไงนะครับ ต้นเล็กๆแบบนี้เลยนะครับแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนมินินะครับ คือในการดึงยอดของผมเนี่ย ผมจะไม่ดึงยอดโดยตรง ผมอาศัยดึงระบบรากนะครับระบบรากเดินยอดก็เดิน เท่านั้นเองนะครับ คือผมจะไม่มองแบบว่าเราดึงยอดเราจะต้อง ฉีดที่ใบนะ ไอ้นั่นนะเป็นส่วนเสริม แต่ก็สำคัญไม่แพ้ทางดินเหมือนกัน นะครับแต่ผมจะเน้นทางดินก่อน เน้นทางดินเยอะๆหนึ่งเลยคือพยายาม อย่าให้ดินมันแห้ง นะครับอย่าให้ดินข้างล่างนี่แห้ง บริเวณรอบทรงพุ่มเนี่ยหาอะไรมาปกมาคุมเขาไว้ นะครับ อย่างที่โคนอ่ะก็จะเห็นว่าทำไมผมปกแบบคุมแบบมิดเลย ก็แต่ละพื้นที่อย่างที่ผมบอกไม่เหมือนกันนะครับบ้านผมแดดร้อนจัด ร้อนจัด นะครับถ้าเกิดไม่มิดเนี่ย โดนแดดเผาแน่ๆนะครับระบบรากตรงนี้ ผมก็เลยคุมไว้เท่านี้นะครับแต่ไม่ได้หนานะครับบริเวณนี้ไม่หนา นะครับจะมาหนาตรงแถวนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับเห็นไหม นี่เปิดให้ดู คุมเสร็จแล้วก็จะมีอาหารรอเขาอยู่ข้างล่างนี้ ก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ขี้ไก่แกลบขี้ไก่อัดเม็ด ได้หมดเลยนะครับ จะเป็นขี้เป็ดก็ได้ ขี้ค้างคาวก็ได้นะครับขี้สัตว์ปีกเน้นขี้สัตว์ปีกนะครับทุเรียนเล็ก เอาไว้ก่อน เนี่ยพยายามอย่าให้ดินตรงนี้มันแห้ง การให้น้ำก็เหมือนกัน ให้น้ำเนี่ยถ้าเกิดเราให้เอาว่าเราให้ฝักบัวแล้วกัน ฝักบัวนะครับฝักบัวราดลงไปในบางท่านมีไม่กี่ต้นเนาะอาจจะเป็นมี10ต้น ผมลดฝักบัวไหวครับผมลดฝักบัวได้ ก็เราอะได้ไหวอยู่เราแต่ทุเรียนมันไม่ไหวนะครับ เราจะลดวันหนึ่งสัก10บัวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ คืออัตราในการสูญเสียน้ำเนี่ยมันมากนะครับมันเยอะยังไงเราก็ต้องให้สปริงเกอร์เหวี่ยงรอบให้ได้ ให้มันหยดลงเล็กๆน้อยๆเหมือนฝนตกน้ำจะได้ซึมลงดินได้ทัน ถ้าเกิดเราลดฝักบัวพอนึกออกไหมครับลาดจืดลงไป น้ำยังไม่ได้ซึมเลยนะครับอาบลงไปข้างนอกหมดแล้ว นะครับไหลหนีด้านข้างหมดแล้ว สรุปแล้วข้างใต้ นะครับข้างใต้เนี่ย ไม่ได้กินน้ำเลยน้ำแห้งมันจะไม่เหมือนกับที่เราสปริงเกอร์ มันจะค่อยๆหยดหยดหยดลงไปค่อยๆซึมลงไปตัวนั้นอ่ะจะได้ความชื้นดีนะครับแล้วก็ดินจะชุ่มดีชุ่มลึกด้วย นะครับพอดินตรงนี้ไม่แห้งระบบรากก็ไม่เสียหาย ระบบรากไม่เสียหายนะครับแล้วก็บวกด้วยการ ใส่ปุ๋ยรอเขา ใส่ปุ๋ย อยู่ห่างๆ อยู่ห่างๆเพื่อที่จะดึง ล่อให้รากมันออกมากินปุ๋ย นะครับเพื่อจะล่อให้ระบบรากมันเดินออกมากินปุ๋ย รากเดินยอดก็เดินครับทีเนี้ย และจะทำยังไง การทำโคกก็มีส่วน การให้น้ำก็มีส่วน ตรงโคนต้องเป็นจุดสูงสุดให้ได้อย่าทำให้เป็นแอ่งเป็นหลุมหลายท่าน นะครับทำเป็น คูขั้นน้ำไว้นะครับรอบต้นเลยถามว่าทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่วิธีการเลยแต่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นคือผมจะมองแบบนี้ ไอ้ที่เราทำเป็นคูเป็นขั้นไว้เนี่ย เวลาเราให้น้ำมันจะเอ่อนองอยู่ตรงนี้ นะครับเอ่อนองอยู่ตรงนี้ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละในกรณีที่น้ำน้อย นะครับในกรณีที่ ระบบน้ำเรามันยังไม่เพียงพอแต่สวนไหนที่มีสปริงเกอร์ น้ำเยอะน้ำพอแล้วก็ไม่ต้องทำนะครับไม่ต้องทำแบบนั้นคือปล่อยให้เราปล่อยให้น้ำมันไหลอาบลงไปเลย นะครับไหลอาบลงไปเลยเวลาเราให้ปุ๋ยตรงนี้เนาะ ให้ปุ๋ยตรงนี้เสร็จแล้วบริเวณรอบๆทรงพุ่มเสร็จเวลาให้น้ำให้อะไรก็จะพาปุ๋ยออกมาด้านข้างนะครับพาปุ๋ยไหลออกไปไหลออกไป ดินตรงนี้ก็จะมีปุ๋ยไว้รอเลยนะครับรอเลยรากเดินออกมาได้กินปุ๋ยตรงนี้พอดี ครับได้กินปุ๋ยตรงนี้พอดีเลย นี่แหละคือปัจจัยในการ ส่งเสริมให้เขาแตกยอดได้ดี คือการทำให้รากเขาไม่เสียหาย รากฝอยกับยอดอ่อนมองให้มันเป็นอันเดียวกัน รากฝอยเสียหายยอดอ่อนเสียหายสังเกตดูยอดอ่อนที่ เป็นยอดกุดๆเอาง่ายๆยอดกุดๆเป็นก้านธูปเป็นอะไร สาเหตุมาจาก1เลยขาดน้ำ2น้ำขังทำให้รากเน่า3เชื้อราเกิดจากการใส่ปุ๋ยเคมีเยอะ นะครับ ที่เป็นก้านธูป แล้วก็อีกปัจจัยอื่นอย่างเช่นพวกแมลง นะครับพวกเพลี้ยพวกอะไรก็ทำให้เป็นก้านธูปเหมือนกันไอ้นั่นเราต้องมองอาการมองสาเหตุให้ออกเนาะ เพลี้ยไฟยอดอ่อนตรงนี้ จะกุดๆออกสีดำๆใบเนี่ยไม่ทันได้กลางนะครับใบไม่ทันได้กลางร่วงก่อนเลยยอดอ่อนๆแบบเนี้ย ใบดาบแบบเนี้ยนั่นคือเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นนะครับใบแบบนี้ ขอบใบไหม้ปลายใบไหม้ม้วนเข้าเหมือนเรือ สองข้างนี้นะครับม้วนเข้าม้วนเข้าไหม้แล้วก็ร่วงลงไป เพลี้ยจักจั่น จับดูใบ ที่เป็นใบ เพสลาดหรือใบแก่สักๆนะครับ มองไปแดงเผือกเลยนั่นคือลายแดง นั่นคือเพลี้ยพวกเพลี้ยพวกหอยพวกอะไรไปนะครับก็ลองไปหาดูเนาะเรื่องของอาการ ก็มีพวกเพลี้ยหอยพวกลายแดงพวกอะไรอีกนะครับที่กินใบแก่ แล้วก็พวกแมลงปีกแข็ง นะครับแมลงปีกแข็งพวกแมงกินูน แล้วก็ด้วงหนอน นะครับหลายอย่างเลยที่เราจะต้อง จัดการแก้ไขในการฉีดยาก็เหมือนกัน ในการฉีดยานั้นเนี่ย ผมอยากจะให้ทำให้ฉีดเป็นช่วงเป็นจังหวะ นะครับมันจะได้ไม่สิ้นเปลืองแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าเราจะจัดการยังไงอะไร อย่างเช่นสมมติว่าเรามียาอยู่3ตัวแล้วกัน1เพลี้ยไฟ นะครับ นี่คือเป็นความคิดที่สวนผมทำนะผมทำอยู่ที่สวนเลย ผิดถูก ก็วิเคราะห์กันเอานะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับผิดถูก1เลยคือเพลี้ยไฟ2เพลี้ยจักจั่น สองตัวเนี้ย สมมติว่าเรามียาเพลี้ยไฟกับเพลี้ยจักจั่น2ตัว เราจะฉีดพร้อมกันได้ไหม ฉีดพร้อมกันได้ ฉีดเดี่ยวก็ได้ มองหน้างานนะครับให้เราดูหน้างานสมมุติว่า ในสวนเรามันมียอดปลีแดงทั้งสวนเลย นะครับทั้งสวนเลยคือเราทุเรียนเราถอดยอดพร้อมกันทั้งสวนเลยเป็นยอดปลีแดง นั่นน่ะเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นไม่ต้องฉีด นะครับ แต่บางสวน มีทั้งยอดปลีแดง มีทั้ง ใบดาบเริ่มกลาง เราอาจจะบวก2ตัวเข้าไปเพราะว่าเพลี้ยไฟ นะครับทำลายตอนที่เป็นใบผลิแดงยอดผลิแดงคือใบดาบยังไม่กลาง เพลี้ยจักจั่นคือใบดาบเริ่มกลางแล้ว จากที่ผมสังเกตอยู่ที่สวนผมนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลจากท่านอื่นด้วยมันจะกินอยู่ เป็นช่วงเป็นช่วงแบบนี้ ผิดถูกก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับวิเคราะห์กันดูแต่ผมทำอยู่ที่สวนแบบนี้ผมมองปัญหาแบบนี้แล้วก็จัดการแบบนี้ มันโอเคนะครับมันโอเคเลย ก็เนื่องจากที่บ้านผมเนี่ยสวนทุเรียนยังน้อยด้วยนะครับสวนทุเรียนยังน้อยด้วยเรื่องของโรคเรื่องของอะไรมีน้อย ในการแก้ไขปัญหาอะไรมันก็มีไม่เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีไป อ่ะ คลิปนี้ก็พูดเยอะแล้วนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู ยังไง คลิปนี้ผมก็ขอทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำวิดีโอในทุเรียนเล็กบ่อยๆนะครับจะอัพลงบ่อยๆเลยทุเรียนเล็ก โอเคครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เดี๋ยวไป เปลี่ยนเครื่องก่อนนะครับ เปลี่ยนปั๊มพอดีซื้อปั๊มมาใหม่เดี๋ยวผมจะอัปเดตวิดีโอให้นะครับ ซื้อปั๊มมาใหม่เป็นปั๊ม หอยโข่งแรงดันของพญานาคนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง ได้ตัว แรงดัน4นิ้วมา ใส่กับเครื่องคูโบต้า11แรงนะครับ11แรง ตอนนี้จากเมื่อก่อนไม่สวยนะครับ แก้ไขไปแก้ไขมาสวยเลย พวกนี้ก็เหมือนกันเมื่อก่อนต้นเล็กๆนะครับ โอเคครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ